เดียวกันเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเดินกันมาด้วยกันตลอดทาง
นี่ไฟฟ้าหมด
ถนนสายนี้พี่น้องครับ
นี่มาจากพระรามเจ็ด
เราสตาร์ทออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินเราข้ามสะพานพระปิ่นเกล้าเข้ามาสามสิบห้าเมืองเลี้ยวขวาเข้าจรัญจากจรัญผ่านบ้านคนหลักดีบรรหารศิลปอาชาเมื่อสักครู่นี้
อ๋อ นี่มันเดินมาจาก ราชดำเนินเลยอะ
เกี่ยวบ้านโคกทักษิณทักษิณชินวัตรบ้านจันทร์ส่องหล้ามาเมื่อครู่นี้
จากราชดำเนิน
เลี้ยวขวามาที่แยกบางพลัดขึ้นสะพานสังฮี ตรงไปข้างหน้าเลี้ยวขวาเข้าถนนสามเสน
ถ่ายไหม อ่ะกดจบไปแล้ว
เข้าถนนสามเสน เราก็จะทะลุไปถึงเทเวศถึงเทเวศเลี้ยวซ้ายเข้าทางแยกวังแดงบุกเข้าตีทำเนียบรัฐบาล ระยะทางที่เราเดินทั้งหมดพี่น้องทราบไหมครับกี่กิโล ทั้งหมดเก้ากิโลเต็มๆครับพี่น้อง นายหัวสุเทพเทือกสุบรรณ เดินจากศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ทั้งหมดยี่สิบกิโล ไม่มีใครท้อไม่มีใครถอยไม่มีใครกลัวไม่มีใครเหนื่อยไม่มีใครหยุดพักมีแต่เดินไปข้างหน้าใช่ไหมครับพี่น้อง นี่แหละครับหัวใจคน
สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
เรารถเราเป็นยังไง คลัตช์ไหมใช่ไหมฮะเอาอย่างนี้ถ้าคลัตช์เราไหมเราต่อไม่ได้ เราใช้วิธีการ มีคนเข็นไปข้างหน้าแล้วพอถึงลงสะพานเราก็ช่วยกันดึงมาข้างหลังโอเคไหม <laughs> เออพี่น้องเอ้ยรอข้างหลังด้วยครับเดี๋ยวเราค่อยๆไปค่อยๆแก้
ลูกหมีว่ะ
บอกไม่ได้แล้วมันหัวขบวนไปตรงไหนแล้วไม่ทราบ